โอเคครับ ก็สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมกันด้วยนะครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MILK กันด้วยนะครับ อ่า ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ มีคนถามเข้ามาเนาะว่า หยกองุ่นนะครับ ผมก็งงอยู่นะ ก็เขาพิมพ์มาบอกว่าองุ่นสามารถอัพของเฟสหนึ่งเฟสสองเฟสสามได้ไหม อ่า แล้วคือผมเข้าไปในเซิร์ฟจีนอะลองไปดูของอัพ อ่าสำหรับ อุปกรณ์นะครับ อ่า ของเฟสสองนะ ของเฟสสามผมยังไม่ไม่มีนะครับ ขออภัยด้วยนะครับ แต่ถ้าอัพของเฟสสองได้ก็น่าจะอัพของเฟสสามได้เหมือนกันนะครับ อ่า ทีแรกนะครับผมนึกว่าองุ่นตรงนี้นะครับ เพราะว่าผมไปอยู่เซิร์ฟนอกนะ มันไม่ใช่ภาษาไทยเนาะ ขออภัยด้วยนะครับ <laughs> ผมก็ว้าวุ่นอยู่นานเลยนะครับ นี่ครับ ผมนึกว่าองุ่นตรงนี้ครับ เอ๊ะ องุ่นมันเกี่ยวอะไรกับของเฟสสองเฟสสาม <laughs> โอเค ผมก็เลยกลับมาเซิร์ฟไทยนะครับ แล้วมาดูดีๆนะครับ ก็คือเขาน่าจะหมายถึงหินอัพนั่นแหละ อ่า หินอัพตรงนี้นะครับ หยกองุ่นเนาะ โอ้โห เขียนมาสั้นเกิน เขียนมาว่าองุ่น โอเค ก็น่าจะเป็นหยกองุ่นตรงนี้นะครับ ก็คือผมไปดูเซิร์ฟนอกมาแล้วนะครับว่า อ่า หยกองุ่นคือของทุกอย่างที่ใช้อัพของเฟสหนึ่งอ่ะ สามารถใช้อัพของเฟสสองเฟสสามได้เลยนะครับ เพราะว่ามันไม่มีของอะไรเพิ่มเติมเข้ามานะครับ ยกเว้น อ่า หิน หินดาวนะครับ โอปอนั่นเอง ยกเว้นหินนี่นะครับ ก็คือใช้ได้เฉพาะเฟสนะครับ แต่ละเฟสมีเหรียญของตัวเองเนาะ อ่ะ ไหนๆก็เปิดละ มาเปิดเลยแล้วกัน มีพอ พอดีด้วยนะครับ เอ่อ เป็นของต้านคีนะ ต้านคียี่สิบนะครับ เมื่อได้รับคี อ่า ล็อกไว้ก่อนแล้วกันนะครับ ตอนนี้กำลังเก็บสะสมชุดนะครับ ประมาณนี้ อ่ะ เดี๋ยวผมไปเซิร์ฟนอกให้ดูนะครับ Tencent ค่ายนี้การันตีความเกลือครับ อ่า ตอนนี้มีเกมออกมาใหม่เนาะ เป็น Black Clover นะครับ ว่าจะลองไปสัมผัสดูนะ เป็นแนว Turn Based เนาะ อ่า อันนี้เป็นของเฟสสองนะครับ ซึ่งผมมีอยู่แล้วนะ เพราะฉะนั้นผมจะไม่เปิดแล้วกันนะครับ นี่ผมมีชิ้นนี้นะครับ ของเพจสามผมยังไม่มีนะครับ เพราะว่าไม่ได้ค่อยไม่ค่อยเข้ามาเล่น ไอ ดี นี้นะครับ เพราะว่า พลัง <laughs> พลัง พลังแทบจะอ่าลงดันอะไรไม่ไหวเลย อ่าเห็นไหม จะใช้หินหยกเหมือนกันนะครับ แล้วก็ค่าเสน่ห์ก็ใช้เหมือนกันเลยนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงนะครับ ก็หินเลื่อนเลื่อนดาวเหรอ อ่าหินเลื่อนดาวใช้ไม่เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวนะ อ่าจริงด้วยเห็นไหม อ้าวอันนี้เป็นของเพจสามเหรอ อ่างั้นก็ของเพจสามอัพได้นะครับ ไม่ต้องห่วงเนาะ แต่จะมีหินเลื่อนดาวนะครับ ที่ต้องใช้แยกนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับใครที่ถามเข้ามาสำหรับ หินหยกนะครับ อ่า ก็เพื่อที่คลิปจะไม่สั้นเกินไปนะครับ จะอ่าเอา เซตนี้ไปเล่นอีกสัก สองสาม ตานะครับ ก็ปรับปรุงใหม่อะไรนิดหน่อยนะครับ เมื่อคืนก็ไปลองเล่นมาดูนะครับ ก็ค่อนข้างโอเคนะ ก็เล่นขำๆได้อยู่นะครับ ถ้าเล่นจริงจังแบบเจอพลังแบบตึงๆก็ไม่ไหวเหมือนกันนะครับ อ่ะ อันนี้กะจะเอาไปตีหกแสนนะครับ เมื่อคืนเจอหกแสน เบียวมา <laughs> สู้ไม่ไหว ตีไม่เข้าเลย อ๋อ สำหรับ อาวุธนะครับ นี่ถ้าไปเล่นขำๆต้องคาถานะครับ รูนก็จะเป็นอัตราบล็อกสีม่วงสี่เม็ดนะครับ แล้วก็ ลด damage จากการบล็อก อ่า สีฟ้าสิบเม็ดนะครับ สำหรับสี เหลืองผมใช้เป็นทะลุนะครับ เพราะว่าเจออัตราบล็อกค่อนข้างเยอะนะ อ่ะเดี๋ยวให้ดูค่าสถานะนะครับ ค่าสถานะตอนนี้เนาะ อัตราบล็อก หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ เมื่อติดบล็อกนะครับ ลด damage แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทะลุหรืออยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ นะครับ อ่า พอๆกับอัตราบล็อกเลยนะครับ อ่า น่าจะได้ประมาณ สองเกมนะครับ สำหรับไอเทมที่จะเอาไปนะครับ จะมีล้าง ลดพาวนะครับ ห้าสิบ แล้วก็เร่งโกรธนะครับ ไม่ได้เอาเลือดไปเนาะ เพราะว่า ยุคนี้สมัยนี้นะครับ คือเลือดแทบจะไม่จำเป็นนะครับ ก็คือถ้าโดนตีเข้าอ่ะ turn ที่สอง turn ที่สาม ก็คือสามารถแตกได้เลยนะครับ เพิ่มเลือดไปก็ไม่มีประโยชน์ครับ เอาไอเทมอื่นไปพึ่งดีกว่านะครับ ก็ส่วนตัวนะครับที่เล่นมาช่วงนี้นะครับ จะเจอพวก ใส่โล่ ใส่เกราะ อ่า หรือไม่ก็เป็นดาบนะครับ คุณสามารถเอาไปแก้นินจูสุของฝั่งตรงข้ามได้นะครับ ที่เป็นนินจาสะท้อนนั่นเองเนาะ เวลาเราจะพาวใส่ฝั่งตรงข้ามนะครับ อ้าว ชิปแล้วไง <laughs> กดไม่เจอคนเลย ยกเลิกล้มเหลว อ้าวเจอ บีโต้ เดี๋ยวกิวขับ ห้าแสนสองนะครับ อ่า เดินลงไปได้ไหม ตกหลุมซะแล้วสิ โอ้หยาบจัด โอเค ถือว่าโดนอยู่นะ หมื่นเจ็ด ตาบอดด้วย เดี๋ยวเทิร์นหน้าค่อยลอยไปแล้วกันนะครับ โอ้โห โคตรหน่วงเลยเวรกรรม ต้องเล่นตอนเย็นๆนะครับ ถึงจะลื่นเนาะ โอ้ รู้งี้วาร์ปออกมาดีกว่านะครับ เทิร์นหน้าเขาจะพาวได้นะ โอ้ มีล้างตาบอดด้วย อ่ะ เขาทำไงต่อ อ่า เขากดไอเทมนะ เพราะยังไงผมก็เดินไม่ได้อยู่แล้วนะครับ ข้าม turn นะครับ เอาอะไรนะ เอา turn นะครับ เอารอบ เพื่อใช้ของ ไม่ได้ turn ด้วย กดสัตว์ขี่ กดวาร์ปครับ อ่า เสร็จแล้วก็ปืนไฟฟ้า แถม ห้าสิบ ไปอีกสักนิดแล้วกันนะครับ ไม่ต้องกลัวเสีย turn นะครับ เราอยากให้เขาได้เบิ้ล turn อยู่แล้วเนาะ สามหมื่น ครึ่งหลอดนะครับ เอาเลยครับ เบิ้ล turn ได้เต็มที่นะครับ <laughs> กลับที่เดิม เนี่ย เห็นไหม วาร์ปบางทีก็ไม่เป็นใจนะ เออ แต่ตานั้น อ่า คลิปที่แล้วนะครับ ที่ผมวาร์ปลงไปข้างล่างนะ กะจะยิงอาวุธทะลุ โอ้โห ฝั่งตรงข้ามวาร์ปเข้ามาตาม อ่ะ เบิ้ลไปเลยครับ เบิ้ลไปเลย อยากเบิ้ลเบิ้ลไปเลย ตาหน้าเรา ulti ได้นะครับ อ่า เรากดสัตว์ขี่อยู่นะครับ อัตราบล็อก ร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต้านคีอีกนิดหน่อย มาครับ จะพาวหรือเปล่า เธอหน้าสัตว์กี่ยังอยู่กับเราอยู่นะครับ อ่า บินมาอย่างนี้ เทิร์น เทิร์นไม่ไหล เรียบร้อย จริงๆเราสามารถลดพาวได้นะครับ แต่เรายังมีเกาะอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นไม่น่าห่วงอะไรมากนะครับ โอ้ น่าจะได้ตาเดียวนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ เซิร์ฟไม่ค่อยลื่นเลย ตอนผมอัดคลิปนะครับ อ่า ไว้ผมจะมาลงบ่อยๆแล้วกันนะครับ สำหรับลง battle นะครับ ในการเอาของอะไรต่างๆมาเล่นแบบชิลๆนะครับ เอามาป่วนคนด้วยอย่างนี้นะครับ อาวุธที่แบบตก meta ไปแล้วอย่างเงี้ย เออ เอามาเล่นแบบขำๆได้อยู่นะครับ แต่ถ้าเป็นเล่นแบบจริงจังนะครับ ก็แนะนำไปปืนปากกาหรือไม่ก็นู่นเลยครับ ฉลาม เอ้ย ฉลามยังไม่เท่าไหร่นะ อ่า เกาะเรายังไม่อยู่นะครับ ก็อัดแม่มไปเลยนะครับ
I'll smash you to pieces.
ปาบเรียบร้อย เก้าหมื่น ต่อให้เขาอัดมาเราก็ไม่ตายนะครับ บอกเลย ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเซตนี้เนาะ แล้วก็สำหรับสัตว์ขี่ถึกนะครับ ก็มันดีกว่าสัตว์ขี่ damage ก็ประมาณนี้เนาะ บางตัวมันมีทั้งถึกทั้ง damage อ่ะ อ่า แต่สำหรับสายฟรีอ่ะ ผมอวยผู้พิทักษ์มากนะครับ ค่อนข้างเก่งเลยนะ สำหรับ พี วี พี นะ สำหรับ พี วี อี โนหนึ่งผมให้อาชาเพลิงนะครับ สายฟรีนะ สำหรับสายเติมก็ตามอัธยาศัยเลยครับ <laughs> อ่ะ ประมาณนี้แล้วกันเนาะ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปนะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ